สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศไทย
สวัสดียามเช้าเสาร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ 2567 นะคู่แรกนี้วันนี้เปิดหัวด้วยกฤษมณีสวนจากคาเฟ่เจอกับชาติพยัคฆ์ลานนาโคเตชาติพยัคฆ์นี่น่าจะมาแทนไอ้เจ้าสิงห์เอกมัยไหม
คือ สิ่งที่แต่ว่ามันมีรายการอยู่วันที่
28 นะ
28 ครับ
ส่วนคู่ที่2นี่ก็เพชรแสนคมสอสมหมาย120กับเพชรตาเสือ121ปอนด์เพชรแสนคมนี่ก็น่าจะแทน
เพชรเด่นคมนี่มีรายการอยู่วันที่26
อ๋อครับ แล้วก็คู่เอกครับวันนี้ก็เพชรผาไทยบำรุงศิษย์119ปอนด์เขาเจอกับสีเพชรเล็กเกียรติเพชรเดชะคู่นี้ก็ไม่เคยชกกันที่ไหนถูกไหม
สีเพชรเล็กใช่ ถูกต้อง
แล้วก็คู่ที่4คู่ไฮไลท์ก็ศึกเจ้ามวยไทยก็คือไอ้เจ้าหยกมณีหรือว่าเจ้าพรเพชรสวยจากคาเฟ่
ใช่มีรายการอยู่วันที่10เท่าไหร่18หรือ 19 19 ที่พลังมีรายการ26
วันนี้เขาเจอกันสี่พลังลูกเจ้าพ่อ ก็คือมีรายการอยู่แล้วรถมาก่อน
มีรายการรถมาก่อน
เพราะว่ามันต้องมาเสียบแทนเพราะไว้นั้นมวยมัน
คือบอกมาแล้วว่าคุณชกก่อนได้จ่ายใช้เงินก่อน
วันนี้ก็ถือว่ามวยแต่ละคู่นี่ราคาเรทไม่ห่างนะฮะไม่ห่างคู่แรกนี่เห็นว่าแดงต่อ
คู่แรกชาติพยัคฆ์ 19
อ๋อน้ำเงินต่อคู่แรก
19
ส่วนคู่ที่สองนี่เป็นแสนเพชรแสนคมต่อเลยเหรอ
ต่อ19
ไม่ใช่แพ้สบายนะต่อ
อย่าลืมนะไปแต่เดี๋ยวสดถึงสดมากนะ
เพชรเสือที่ประเภท
ไม่ต้องแช่เย็นเลยนะ
มวยรองบอลนะนี่ครับเดชาพยัคฆ์19เพชรแสนคม19เพชรผาไทย32 4พลัง11 8 นี่ของคุณอารีก้าหาร
ถูกเลยตามนี้เลยราคา ตามนี้เลยตามนี้เลย
นี่ก็เป็นนักวิเคราะห์วิจารณ์อยู่เหมือนกันนะออกแล้วก็คือ
ครับ
นี่ประมาณ70กว่าท่านแล้วไม่ติดนะฮะ
ครับ
แล้วก็คู่5นี่ก็วันนี้ก็ได้จะได้ถ่ายทอดผมดูแล้วมีโอกาสนกสูงสำหรับไอ้คู่หนึ่งเนี่ยคู่หนึ่งกับไอ้คู่สามนี่มีโอกาสนกมากไอ้วันนี้คู่5ก็เป็นเพชรแสนคมเหมือนกันวันนี้พอเพชรพิรุณ
เพชรเด่นคมพอ กับ
คู่นี้กี่กิโล2 4 2 4 2เจอกับธนพัฒน์
42 ธนพัฒน์ศักดิ์มันมีผักศักดิ์ตัวนั้นลูกพลุ
ลูกพลุ ลูกพลุนี่คือแต่ว่าลูก
แถว
ในทุ่ง
มวยแถวชุมพร
ในทุ่งในคลองว่าลูก
บ้านคุณนี่รู้จักป่ะพลุนี่รู้จักป่ะ
ว่าลูก ไอ้ลูกพลุ ลูกพลุลูกว่า
หรือพลุที่เขาจุด
ลูกพลุ
ใช่ป่ะ
ลูกพลุ
ไม่ใช่หรือว่านักฆ่าทำพลุขาย
ลูกพลุ
ใช่ป่ะ
ลูกพลุลูกพลุจากจังหวัดชุมพรนะ ลูกพลุลูกว่านี่มันคนละอย่างนะ
คนละอย่างนะ
ก็นี่ก็ถือว่าเป็นมวยหน่อเรียงอีกคนนึง นะ ไม่หน่อเรียงวันนี้ช่วงหลังนี่ใบกระทงกระต้มไม่มีเลย
ไม่มีนะ
ไม่มาเลยนะสวัสดีคุณสมเด็จมรีรัตน์แล้วครับนี่คุณอารีแล้วก็คุณสาลีนี่เดี๋ยวเราเนี่ยทักทายนี่ประมาณเดี๋ยว100 คนเราไปแล้วไม่ติดนะสวัสดีนี่มาแล้วครับพรพิมพ์ไทยคนบ้านผม
ใช่ ไอ้ยา
จากจังหวัดชุมพรสวัสดีครับนี่ตั้งใจนี่อยากดูหลายครั้งหาเพจไม่เจอ
พร้อมเป็นไทย
หาเพจไม่เจอไม่รู้ไปอยู่ไหน
พร้อมเป็นไทยไอ้นั่นนะเอเย่นไอ้ไข่นะเอเย่นเลยนะพร้อมเป็นไทยเอเย่นเลยนะสั่งได้นะ
รู้ว่า นี่ อยู่กับ มือขวารองผู้การ
โชติบางแสน
ก็ไปไหนก็
โชติบางแสน
หิ้วกระเป๋าให้พี่โชคอยู่
แต่ว่าพอเนี่ยเอเย่นไอ้ไข่เลยนะสั่งได้
หัวแววมาแล้วตอนนี้
แต่ว่าอย่าแพงมากนะพร เฮ้ยมาแล้ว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 
มาแล้วสวัสดี
ไอ้ยักษ์
อาจารย์ยักษ์สวัสดีครับผม
มาแล้ว ไก่ยักษ์มาแล้วไก่ยักษ์มาแล้ว
สวัสดีคุณสมเด็จแล้วนะสวัสดีคุณนิดด้วยนะนี่
ไก่ยักษ์มาแล้วไก่ยักษ์
ตอนนี้ก็เกือบร้อยแล้วเดี๋ยวร้อยเราไปเลยนะ
แล้วบ่าวอ่ะ
บ่าวยังไม่มาบ่าวยังไม่มา
ไม่ใช่ บ่าวนี่เจ้าต้องไปรู้ยำก่อนยำก่อน
เดี๋ยวพูดถึงคุณพรพิมพ์ไทยก็ยังพูดไม่จบนี่เจ้าเวลาผมอยากเหงาเหงาอยากดูหนังฟังเพลงก็
อ๋อมีหมดมีหมด
ไม่
พอ
เจ้าพ่อหนังเหมือนกันสอง
เจ้าพ่อ นี่หนึ่งเจ้าพ่อไอ้ไข่ไอ้นี่อะไรกันแล้วก็สองเจ้าพ่อหนัง
ขอเรื่องเดียวได้5 เรื่อง
ปอนบางๆหน่อยนะปอน
ขอมวย2ตัวได้ตัวเดียว
แต่ว่าถ้าส่งหลังส่งตอนเช้านะปอนเพราะช่วงเย็นเขาจะเล่นมวยกันยาปอนเนี่ย
สวัสดีคุณสมบูรณ์นะสวัสดีคุณเผ่าพงนะเนี่ยเผ่าพงพลอยแสงนะที่เข้ามารับชมนี่ฮะ ก็ถือว่าวันนี้คู่มวยนี่ถือว่าเบียดนะพี่ถิ่นนะ
และคือมวยชื่อมวยไม่เวอร์มาก
และสวัสดีคุณศักดิ์อินเตอร์นี่นะจากพัทลุงศักดิ์อินเตอร์นี่ที่ไหน
ชุมพร
ชุมพรนะชุมพรนะคนบ้านผมเลย ศักดิ์อินเตอร์ว่าชื่อมันเพราะว่าบางทีเราไม่เห็น
ชุมพร
นี่สวัสดีปัจโจนะฮะขอมวยเด็ดคิดถึงน้องเมียพิสิทธิ์จังอ้างไม่ได้นะคิดถึงน้องเมียนะ
เฮ้ ยน้องเมียไม่ได้นะ
ไม่ได้นะอย่าจะพูดนะ
แต่ผมน้องเมียผมชายนะผู้ชายนะ
แล้วก็สวัสดีคุณวุฒินครถมโอ้โหไม่รู้จะรีบไปไหน
มาแล้ว วุฒิมึงรีบไปไหนวุฒิ
เมียน่าจะ
อ๋อพาเมียทำบุญ
เข้าวัดเข้าวาเหมือนเดิมนี่สายมูทำแต่บุญนี่ทูบไหวจนมือไม่ทูบหมดแล้วตอนนี้วุฒิอ่ะ
พาเมียกินข้าวมั่งวุฒิเลย
นี่ แล้วก็ไปพากมวยก็พากมาด้วยด่านักมวยไปด้วยใครยังไม่มีหูฟังอย่าลืมติดต่อวุฒินครถมไม่ได้นะครับเพราะว่าผมก็ฟังอยู่ภาคนี่เร้าใจมากด่านักมวยไม่ได้นักมวยถอยก็ด่า
เอาวุฒิยาดิ วุฒิยาด่าเขาวุฒิ
เพราะว่าใส่แดงไว้เยอะพอแดงเยอะกลัวแพ้ก็ต้อง เอาเหนือละ 1,000 บาทครับวุฒินครถมแล้วก็สวัสดีพี่พรพิมพ์ไทยนี่ศักดิ์ระนองครับนี่ก็เอาศักดิ์ระนองนะแล้วก็วุฒิแห่งๆรวยๆวันนี้ขอสมาชิกวุฒินครถมก็ไปติดต่อก็ได้ใครยังไม่มีหูนะ
ใช่
1,000 บาทติดต่อวุฒิไปเลยก็บางวันก็คอแห้งบางวันก็ขาแพลงวุฒิอ่ะ
ธรรมดา
ก็พากไปเลยตกเวที
การพนันมันมีแพ้ไม่ชนะวุฒิอย่าไปด่าเขานักมวย
คือลุ้น ผมฟังหูอยู่ที่บ้านผมยังลุ้นแทนมันเลย
เขาทำหน้าที่สุดยอดแล้ววุฒิ
กลัวมันจะตกขอบเวที เอาแล้วพิจิตร100 กว่าคนแล้ว120 กว่าคนแล้วไปเลยว่ะพูดมากเดี๋ยวทางบ้านเขาจะหาว่าเราโม้
ไม่ได้โม้เราพูดเรื่องจริง
แต่จริงเราก็โม้เลยแหละในสวัสดี
ธรรมดา
007ด้วยนะครับ วันนี้มวยหนอเรียงมวยลูกตอไม่มานะแต่วันจันทร์น่าจะมี
วันจันทร์มีวันจันทร์
วันจันทร์มีแน่นอนนะวันจันทร์มีแน่นอนเอ้าคู่แรกครับวันนี้เปิดหัวไปด้วยมวยจากตังกับมวยจากพัทลุง
ครับ จากสตูล
ไม่บ้านอยู่สตูลแต่มาซ้อมอยู่ตังไอ้กิมานี่
เข้าใจแต่เอาบ้านมันดีกว่าบ้าน
มวยจากโก้ หรือจากอะไรจากเกลี้ยง
จากโก้โดนจากเลี้ยงจับประจำ
สวัสดีคุณจันทราคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาเหลือเชื่อนะ
ไม่เคยเจอ
ใกล้บ้านเรือนเคียง
มันสวนทางกันตลอด
สวัสดีคุณตีมวยไทยสวัสดีคุณวุฒินี่เสื้อเขียวไม่หล่อเลยวันนี้อ่ะไม่เอาแล้ว
ความหล่อมันสำคัญนะวุฒินะ
พอก่อนเอาไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยคู่แรกนี่120 ปอนด์ว่าเช้ากฤษมณีมาพอดีพิสิทธิ์ชาติพยัคฆ์นี่ก็มาพอดีเหมือนกัน
ใช่
คือพวกง่ายว่าน้ำหนัก120 ปอนด์เนี่ยคู่นี้ถือว่าเต็มพิกัดทั้งคู่นะ
เป็น ใช่เป็น
ไอ้เจ้าชาติพยัคฆ์นี่ซ้อมรอรายการนะฮะไม่ใช่มวยแทน
มันมีรายการอยู่วันที่28
มีรายการ กฤษมณีนี่น่าจะประเภทฝีมือเหมือนกันมั้ง
มวยเข่า
มวยเข่านะไอ้ชาติพยัคฆ์นี่ได้
ฝีมือ
ฝีมือนะ
ครั้งสุดท้ายเตะก้านคอ
ที่
ที่เนี้ยเตะก้านคอที่นี่
นี่นะ วันนั้นชนะใคร
แล้ว มันจะนั่นนอกวันนั้นเตะก้านคอ แล้วจากนั้น
นี่มันชกไม่ถึง15 วันไหมเนี่ย
ว่า
กว่านะ
มันอะไร
กว่าแล้วนะ
จากนั้นแล้วก็ติดภูไทยอ่ะ
เพราะว่าคนไม่จะ นักมวยชนะนกนี่ไม่ต้อง21 วันมั้ง
ไม่ใช่คือเป็นยก
อ๋อ
หนึ่ง7 วัน
อ๋อ
ยกสองยกสาม14 วัน แต่เดี๋ยวนี้มัน15แล้วไม่ใช่14นะ
15 วันนะ
วันคือวันชกเนี่ยก็ไม่นับ
เอาละคู่แรกนี่พี่สิทธิ์มุมมองพี่สิทธิ์วันนี้เชียร์มวยจากโก้หรือเชียร์มวยไออามากัตเบนวัน
คือผมไม่เชียร์ใคร
นี้มวยจิมมี่นะชาติพยัคฆ์เนี่ย
ใช่
อ่ะ
ผมไม่เชียร์ใครนะ
สวัสดีคุณสุบินด้วยฮะคู่นี้ผมว่าฝีมืออาวุธนี่พอๆกันนะ
ไอ้ชาติยักษ์เตะก้านคอเก่ง วันนั้นมาเตะก้านคอปั๊บถามผมค่าเตะก้านคอที่ใคร
ไม่มีนะที่นี่
ผมบอกว่ามึงไปที่ช่องจอมสุรินทร์เนี่ย ผมบอกเลยไปช่องจอม
สวัสดีคุณเจสวัสดีคุณป้องเลยฮะนี่เคนสุโพอ่ะพี่สิทธิ์ชอบใครคู่แรก
วันนี้
มุมมองนะ
มุมมองผมนะผมยังชอบสภาพร่างกายของชาติพยัคฆ์
เนื้อตัวแววมากว่าเช้าโนตัวแววเหมือนลูกพึ่งเลยว่าเช้านี่ถือว่าร่างกายแต่กินมานี่ก็ไม่ขี้เหร่วันนี้แล้วน้ำหนักวันนี้แต่ทั้งคู่นี่เคยชกกลางวันมาทั้งคู่นะเคยกลางวัน
เนื้อตัวแวว ใช่ แต่ว่า เคยชกทั้งคู่ใช่แต่ว่าลุกกันตังบอกว่าไม่หมูนะกินมานี่วันนี้
ผ่านชีวิตกลางวันมาแล้ว
แต่ว่าเลิกแล้วลุกกันตัง
แต่ไม่ นะ
เลิกขายกันน้ำจีนแล้ว
เลิกแล้ว ขายขนมจีนนะพี่สิทธิ์
เมียถ้วยเพี้ยงหมดแล้ว
<laughs> พี่สิทธิ์ก็ยังชอบอยู่ที่ชาติพยัคฆ์นะ
ใช่เพราะไม่ค่อยล้างจานลุกกันตัง
อย่าเที่ยวไปเดินอยู่มุมใดมุมหนึ่งในวันนี้นะขอร้องนะเพราะว่าเดี๋ยวทางบ้านก็เห็นในจอเขาจะ
ไม่
บ่นนะอ่ะพี่สิทธิ์ออกไปที่ชาติพยัคฆ์สำหรับคู่แรกนะก็วันนี้เชียร์มวยจิมมี่ไฟแรงก็หรือว่ามากัตผู้
ครับ ครับ มากัดเบน
สนับสนุนจากลานนาโฮมเตียที่มีฮอลงได้ร้านอาหารผมไปมา
ครับผมครับ
3-4 ครั้งแล้วที่นั่นอ่ะ
กินฟรีป่ะ
ไม่ฟรีจ่ายตังค์ผมไม่ชอบกินฟรีใครนะคู่ที่สองครับมาดูครับมาแล้วเจ้าเล่มาแล้วเพชรเสนคมสอสมัย
กระดูกกระเดี่ยวอยู่ที่เพชรแสนคม
กระดูก 120เมื่อเช้ามาเกินไปปอนด์ 4นะก็ลดประมาณสักครึ่งชั่วโมง
ใช่ ทำ ลดนิดเดียว
ลดจนขาด ไปครึ่งปอนด์เอง
ถูก
สรุปแล้วต่อให้เขา1 ปอนด์ไม่ใช่นะต่อให้เขาปอนด์ครึ่งนึงตอนนี้
ปอนครึ่ง พอปอนครึ่งปั๊บราคาเหลือใครต่อรองเลย
เพราะว่าตอนนี้เพชรแสนคมต่อให้เพชรตาเสือนี่ปอนด์ครึ่งนะเพราะมันลดหายเพชรตาเสือว่าเช้ามา
ปอนครึ่ง ใช่
121.2 ก็
จุดสองลดไปจุดสอง
นี่สวัสดีนี่ลุกกันตั้งเข้ามา ยังไม่เลิกเขาบอกยังไม่เลิกสวัสดีครับ
อ้าวยังไม่เฮ้ย ลูกกระตังจานเพี้ยงหมดแล้วนะ
เมียเพี้ยแล้วแกเพี้ยเอง
ลุงว่าสงสัยเมียมั้ง
ไปมวยมากว่า
ไม่ใช่ไม่ค่อยล้างจาน
อ๋อ <laughs> นี่เข้ามาดูเอาขอบคุณมากครับนี่ทีนี้คู่ที่สองเนี่ยไอ้เพชรเขา มาแทนก็จริงแต่รอรายซ้อมรอรายการ
มันมีรายการในวันที่ 4
วันนี้ใช้สีเสื้อสองหมายตั้งแต่ไม่นานเลยใช้เสื้อสองหมายเนี่ย2 วันเนี่ยแต่มันโชคดีนะแต่นี่
แต่ว่า
แต่มันรู้มัน
มวยของแจ็คกี้มีมาสี่เพลสสี่นะ
ช่วงนี้แพ้
แพ้ตลอด
ดวงใครไม่ดีดวงใครไม่ดีแล้วมันชกมวยมันดูแต่กองเชียร์เพชรคมเนี่ยมันรออัดฉีดว่ะ
รอจิต
ถ้าได้อัดฉีดมัน
โอ้ฮึดอย่างเดียว
โอ้โห กุดแทงเขาบิดซ้ายได้เยอะวันนี้เรียเป็นต่อนะเพชรแสนคมอ่ะ
เรียนเป็นต่อนิดหน่อย
ต่อมั่วๆไม่ได้ผมว่านะ
เพชรแสนก็มันได้กระดูกได้ความเก่าแต่ว่าความสดอยู่เพชรตาเสือนะ
ไอ้นี่ก็สดเหลือเกิน
สดแล้วก็สดจากขั้วเลยเพชรตาเสือเนี่ย
เมื่อก่อนจากมวยรองบอลนะ
มวยเมื่อก่อนเนี่ยคิดอะไรไม่ออก
เพชรตาเสือเนี่ยคล้ายๆวูคง
ใช่คิด
ขาดเรียกมา
เรียกมา
หลังๆชกเข้าตาขึ้นมา 3-1 5-1 หักปากกาเซียนตลอด
ใช่ ใช่คือ
แล้วหลังมันชนะด้วยนะ
คิดอะไรไม่ออกก็บอกเพชรตาเสือเมื่อก่อน
ก็ชนะด้วยนะ
ผมบอกแล้วว่าคนลงแล้วทำช่วยคนเนี่ยมันจะได้ดี
แล้วก็ไปชกวันก็ได้โบนัสมา
ได้โบนัส
ได้ข่าวว่าถอยมอไซค์ใหม่มาคันหนึ่ง
อันตรายนะนักมวยขี่มอเตอร์
อันตราย อ้าวพิสิทธิ์ความสูงอยู่ที่เพชรแทนคมอาวุธอยู่ที่เพชรแทนคมแต่เพชรตาเสือไม่ขี้เลย
ความสด ไม่กิเลสครับฝีมือ
เนื้อตัวแต่เตี้ยหน่อยเตี้ยหน่อยนะ
เตี้ยแต่ฝีมือเดินที่ตัวนั้นโดนแข้งนะ
ล่าสุดนี่เพชรตาเสือนี่ต่อยดีมากต่อยที่วันนั้นต่อยดีต่อยตามแผนเลย
ใช่ ตามแผนเลย
แล้วก็มาชกราบเนินวันนั้นก็ชกดีนี่
โชคดีมาก
วันนั้นก็เป็นรอง
เป็นรองแล้วก็พลิกชนะกฤษมณีนี่แหละ
วันนี้พี่สิทธิ์มุมมองยังชอบเป็นไงชอบรองไม่รู้ว่า
รองไปตัดเรือไปรองไป
รองเพชรตาเสือคู่แรกต่อชาติพยัคฆ์นะ
รอง ครับ
คู่นี้น่าจะออกตัวบังทุนได้นะ
บังทุนได้แน่นอน
น่าจะบังสบาย
ครับ
ไม่ใช่เบียดไปมายกเสมอนะออมน้อยแต่ว่าออมน้อยไม่ค่อยมีเสมอน้อย
ไม่ มี ครับ
ส่วนมากกล้ายก
ชูสักข้างแล้วมันหมดไปเลย
เข้าจูไปเลย
เอาชิบหายกัน
นี่คือทีนี้มาดูคู่เอกครับมาแรงเหลือเกินเพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์119ปอนด์
เพชรบาตานี่เป็นเด็กสุราษฎร์แต่ไปโตที่ลำปาง
ไม่ ลูกอาจจะได้พ่อมันอาจจะที่นู่นเมียสุราษฎร์เพชรสีเป็นเล็กคู่นี้เคยชกไม่เกินนะ
ไม่เคย
ว่าช้าเพชรผาไทยนี่มา119พอดีส่วนสีเป็นเล็กมาขาดไป.2
ใช่เพชรผาไทยนี่เป็นมวยฝีมือ
เอาหมัดนัก
แต่ว่าขอร้องเพชรผาไทยหน่อยวันนี้นะอย่าหนีมากที่นี่เขาไม่เอามวยหนีมาก
มันเป็นมวยใหม่เหมือนกันนะเพชรผาไทยเนี่ยมันชกกรุงเทพไม่ผมว่าไม่ถึง10 ไฟต์ตอนนี้
สร้างขึ้นมาจากนี้ไอ้เพชรผาไทยนี่จากไงมวยรอบสุพิษพิทักษ์ธรรม
จากไอ ผมดูว่าผมเพิ่งมาเจอมันผมสัมภาษณ์ไม่กี่ครั้งแต่วันนี้คุณธรรมชาติสมมตินะฮะเพราะว่าช่วงหลังนี่มันชกมันถูกตลาดด้วยแล้วมันชกมันเดินบูสู้ดีนะ
ใช่ ไม่มันชอบตอนหลังชอบนี่ชอบต่อย
ถอยใช่ไหม
วันนี้ขอร้องเพชรผาไทยอย่าหนีมากนะที่นี่เขาไม่ชอบนะ
สีเป็นเล็กเป็นมวยประเภทไง
มวยเข่าเหนียวนึบเหนียวนึบหลังๆนี่
มวยเข่าแต่ว่าเช้าตอนถ่ายรูปผมดูแล้วสีเป็นเล็กจะสูงกว่านะ
เหนียวนึบ
สูงนะ แต่ว่าร่างกายผมดูว่าเพชรผาไทยดูดีกว่าว่าเช้าเนื้อตัวนะ
ไอ้สีไปเล่นเหมือน
มันซ้อมยังไงสีเป็นเล็กนี่
สีไปเล่นซ้อมต่อเยี่ยมสวน
ต่อเย็บสวนอีกแล้ว
กำลังสด
กำลังสดนะ
กำลังสด
สดนะ
สด
10 ตัวสดกี่ตัว
10 ตัวแพ้ก็ <laughs> ชนะเก้าชนะเก้าเฮ้ยพูดผิดชนะเก้า
<laughs> โอเค เดี๋ยวหัวหน้าค่ายเอาเข้ามารับชมเนี่ยเจอหน้าผมมันตำหนิผมอีกอ่ะสวัสดี200กว่าท่าน120
ชนะเก้า ชนะเก้า
180 190ท่านที่เข้ามารับชมนะวันนี้รวยแน่นอนคู่เอกพิสิทธิ์เป็นไงมุมมอง
มุมมองเนี่ย ผมต้นเนี่ยเพชรผาไทยไปก่อนไปก่อน
ใช่มันเตะขาต่อยมันไปก่อนนะ
คือต่อยไม่ลงแต่ขาไม่อยู่ ลองปลายลองสีเป็นเล็ก
น่าจะพลิกไปพลิกมา
เหนียวเหมือนกาว 3M อ่ะรู้จักกาว
อ๋อ
3M ไหม
ลองรู้จักเลยกาวกาช้างว่ะ
กาว 3M
อ๋อกา 3M นะ
ยิ่งกว่าตราช้างอีก
สองหน้าไหม
สองหน้า
สองหน้านะพี่ศรีก็ยังชอบไปที่สีเพชรเล็กน่าจะบิดน่าจะโยกน่าจะล็อกคอ
สีเป็นเล็ก ใช่ใช่
นะน่าจะหิ้วขวางหน้าน่าจะดูดีกว่า
บรรลุแล้วเวทีมวยอ้อมน้อยไม่มีโบสักคู่หนึ่ง
โอเคก็เลยออกไปที่สีเพชรเล็ก
สีเป็นเล็ก
เป็นรองนะเป็นรองประมาณ 7-4 3-2 วันนี้
ไม่เกิน32หรอกคู่นี้ไม่เกิน 32ไม่เกิน32ไม่เกิน
หน้ารอง ทีนี้มาดูคู่ที่4คู่ไฮไลท์ของศึกเจ้ามวยไทยคู่นี้
มาแล้ว
เสาร์ที่แล้วเป็นไงพลิกไหม
โอ้โหไม่ต้องพูด
3-4 รอบแล้วเสาร์ที่แล้วนะ
3-4 รอบ
วันนี้ก็ยกมานี้เลยเจ้าป้อมเพชรสนจากคาเฟ่มวยจากโก้2ตัววันนี้
ป้อมเพชรจากกาเว
เจอกับสี่พลังลูกเจ้าพ่อคุมกัน
เมื่อก่อนใจป้อมเพชร นายกพันธ์
มา107เช้ามาพอดีทั้งคู่เลย
พอ มาพอดีทั้งคู่เลย
ไม่ขาดไม่เกินเลยนะคู่นี้ น่าจะยกวันนี้น่าจะเป็นต่อ
ยกมานี่ มวยเข่าไอ้มวยฝีมือ สีพลังมวยเข่าเหนียว
นี่เนี่ยนะเดี๋ยวบอกชกมา20กว่าครั้งก็ประมาณนั้นนักมวยไม่เคยพูดความจริงก็ชกกี่ครั้ง
ไม่มีใครบอกความจริงหรอก
ชกมา100มันก็บอก60 70 นะ
ถูก
คุม 4-5 โลมันก็บอกคูณ3 โลสบายสบาย
ถูก มันไม่บอกความจริงหรอก
ถามว่าร่างกายดีไหมบอกว่าดี มั่นใจมันก็มั่นใจ
แล้วคนที่สัมภาษณ์เนี่ยผมบอกเลยนะไปถามทำไมนักมวยซ้อมที่ไหน
ได้
ฮะ คุณเค
ต้องถามดิ
ไม่ใช่มันไม่บอกว่าซ้อมข้อไก่เรามาบอกซ้อมค่ายมวย
ใช่
ไม่ต้องถามมัน
มัน
ไม่ต้องถาม
อ้าวคู่ที่สี่พี่ติดหมูมองดูว่าสีบาลังดีกว่าหยกมณีไหม แต่ว่าหยกมณีสูงนะพระเจ้า
วันนี้ สูงแต่ว่า ศอกหล่นไม่หล่น3 ยก
อ๋อไอสีบาลังนี่มวยไงมวย
มวยเข่า
โอ้มวยเข่านะ
ไม่เห็นวันนั้นโอ้โหมันเร่งยกห้า
คล้ายๆกับเพชรบาลังวะ
ใช่
คล้ายๆเพชรพนมมานะ
เพชรพนมอ่ะ
วันนั้นมันแพ้ไปสีบาลังที่นี่เอ้ยมันชนะนี่
แพ้แบบ
วันนั้นน่าชนะ
หมดอา ถูกต้องแพ้จะได้อาทิตย์ไป50,000เพราะว่าชนะไม่ได้บาทเดียว
ของขวัญวันสงกรานต์สี่พลังวันนี้วุฒิบอก
ใช่ถูกต้องผมยังชอบสีพลัง
นะ สี่พลังนะพี่สิทธิ์ชอบยังชอบสี่พลังนะ
ครับ ครับแต่ถ้าเหลือลองสองพลังตัวใครตัวมันอาวุธ
นี่ อ่ะมาทวงกันหน่อยคนที่เข้ามาที่หลังคู่แรกมีสิทธิ์ออกชาติพยัคฆ์
ใช่ไปยัง
คู่ที่สองออกรองเพชรตาเสือ
รองเพชรตาเสือ ออกสีไปเล็ก
คู่เอกนี่ออกรองอีกทีนึง
ใช่
แล้วก็คู่ที่สี่ออกต่อ
ต่อไม่ต่อผมไม่รู้
ยกมณี
ไม่ผมออกชอบสีพลัง
ออกสี่พลังสี่พลังเป็นรองนี่คือสี่ตัวยกของพิสิทธิ์อ่ะสามตัวคัดไอ้ทางแฟนทางบ้านนะสี่ตัวสามตัวยก
ครับ ชาติพยัคฆ์
ชาติพยัคฆ์
เพชรตาเสือ
เพชรตาเสือ
สีพลัง
สี่พลังนี่คือสามตัวยกของพิสิทธิ์นะอ่ะสองตัวยก
ครับ สองตัวชาติพยัคฆ์ สีพลัง
นี่คือสองตัวนะสองตัวยกนี่เอาไปจิ้มมาไปเล่นได้เลยสองตัวยกนี่คูณสองนะ
ครับ ครับผม คูณสอง
ถ้าสามตัวนี่คูณสี่คูณห้า
ครับผม
ทีนี้ตัวเดียวโดดๆวันนี้นะสวัสดีคุณสิทธิชัยตัวเดียวโดดๆของพิสิทธิ์วันนี้ชอบ
ตัวเดียวโดดผมชอบสีพลัง
สี่พลังนี่
ครับ
ชอบคู่ที่สี่นะถือว่าเป็นคู่ไฮไลท์
ครับ คู่อะไร
ของศึกเจ้ามวยไทยนะ
คู่แห่งการพลิกล็อก
วันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลก็
ครับ
วิเคราะห์วิจารณ์ทัศนวิจารณ์ก็เหมือนการคาดการณ์คาดว่าเดาว่า
เมื่อ เราว่า
แต่เวลาขึ้นเวทีก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
อีกเรื่องมันเป็นได้หมดทุกอย่าง
วันนี้เที่ยง15ตอนนี้ก็ประมาณสัก7 โมงโอ้โห7 โมง
7:10
เราก็ไลฟ์ประมาณ10 นาทีก็ถือว่าได้ข้อมูลครบถ้วนสมบูรณ์แล้วไก่ยักษ์ก็
ครับ คอแหบไปนิดคอแหบนิดหน่อย
อาจารย์ไก่ยักษ์ก็เอาข้อมูลไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็ไปวิจารณ์ได้นะ
ชัดเจนกายักษ์ ชัดเจนเลยกายักษ์
วุฒิก็ได้ข้อมูลให้กับสมาชิกแล้วใครเข้ามารับชมเช้าๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รวยๆทุกเสาร์เจอแน่นอนถ้าผมไม่ติดธุระที่ไหนนะ
ใช่เจอทุกวันเสาร์
แล้วก็วันจันทร์ไป
แต่วันเสาร์หน้านะ
หยุดงด
ไม่ต้องนะไม่ต้อง
เสาร์หน้า
หยุด
24หยุดวันอะไรวันเข้าพรรษาวันอะไร
หนึ่งเสาร์ อาสาฬบูชาป่ะ
วันอาสาหยุดนะหยุด
นั่นก็ติดไว้เลย วันมาฆะวันมาฆะ
หยุด วันมาฆะหยุด1 วันนะเราก็ได้พักผ่อนทำบุญใหญ่ไหว้พระ
ใช่ใช่ ไปวัดไปวา
ไอ้วุฒิก็ไหว้จนทูบไหม้มือมาแล้วตอนนี้ว่าก็ไหว้ทุกวันไง
ใช่ ไปเข้าวัดเข้าวากัน
แล้วก็เดี๋ยววันนี้2 ช่องช่องนี้จบก็ไปที่อตก
อตกช่อง 18
ศึก ท็อปนิวจิตเมืองนนท์เอาวันนี้ขอท่านเฮงๆรวยๆเดี๋ยวลาไปก่อนเช้านี้พี่สิทธิ์สวัสดีครับ
ครับ ครับ ดีครับ
สวัสดีครับผม